ดูดวงชาวราศีธนู พ้นวันที่ห้าพฤษภาคมนะผมคนผีฉุดดวงพ้นวันที่ห้าพฤษภาคมต้องรวยนะผมในเมื่อฉุดเราไว้นะผมเราก็ต้องรวยแล้วล่ะครับต้องสู้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไร นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี ครับข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาก้ำกายคนผีมาฉุดดวงหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศ พระผงไพลีพินาศนะผมนะผมวัดบวรนะผมนะผมพระเก่านะจ๊ะนะผมโชคตาบุญกุศลวาสนานะผม ไพลีพินาศนะผมศัตรูพังพินาศครับท่านลองไปหาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะจ๊ะนะแต่ถ้าถามหมอซันหมอซันบอกศัตรูพังพินาศท่านพบติดตัวไว้ใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีพังพินาศนะพระผงไพลีไพลีพินาศนะผมแล้วเรื่องอะไรคุณไสยมนต์ดำเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ นะผมให้พบพระพระผงไพลีพินาศนะผมวัดบวรนะผมเก่าเก็บนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับราคานี้ด่วนเลยครับส่งฟรีด้วยนะผมหมอซันสะสมมาเยอะมากของแท้นะจ๊ะนะครับผมนะครับจากวัดเลยนะจ๊ะครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะจ๊ะนะครับผมวัดบวรนะครับของวัดบวรครับไพลีพินาศพระผงไพลีพินาศนะครับพระเก่านะจ๊ะนะครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับมาดูดวงกันต่อเรามาดวงชะตาของท่านเป็นยังไงนะผมนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีก็แปลว่าอะไรรวยสิครับ นะผมได้รับข่าวดีครับผมรวยครับ นะหนูรวยจ้าอาจารย์ นะผมตกตำแหน่งที่ดีนะผมเขาจะบอกดวงชะตาผมไม่ดีอย่าพูดอย่างนั้นไม่เอา ถ้าท่านไม่ดีท่านต้องรีบคิดแล้วเฮ้ยทำไมถึงไม่ดีวะ ไม่ดีท่านต้องรีบแก้ไขนะผมไปไหว้เก้าวัดเก้าวาไปลอดใต้โบสถ์นะผมดวงชะตาได้เปิดพอเปิดปุ๊บมันจะมีแต่ข่าวดีเข้ามานะผมนี่คือความเชื่อนะคนไทยเราเจอกันหมดแล้ว ผมมันมันมาบ่อยมากเลยไอ้เรื่องดวงไม่ดีพอดวงไม่ดีปุ๊บไปไหว้พระปุ๊บกลับมาดีทุกครั้งเลย เพราะฉะนั้นนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาคนผีมันฉุดเอาไว้มันคือมันกลั่นแกล้งไงคนก็คือคนคนนี่แหละอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาผีมันก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นคือลม นะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาในโชคชะตามันเป็นเรื่องดีแต่ว่ามันจะปิดกั้นท่านเอาไว้หรือเปล่ามันฉุดเอาไว้หรือเปล่า นะผมสิ่งต่างๆแม่ค้ากลัวกันมากท่านรู้หรือเปล่านะผมท่านที่แม่ค้าที่แบบมีนางขวักอะไรพวกนี้เขาจะกลัวมากกลัวผีมาบังร้าน เขาจะจุดธูปไหว้หนึ่งดอกเอาไหว้กระดอกเอากินนะกินแล้วก็ไปไปไปนะนี่คือสิ่งที่แม่ค้าขอนะไม่ใช่แม่ค้าบอกกินแล้วขอให้หนูขายดีนะไม่ใช่นะ ก็ปักธูปเอากินนะแล้วก็ไปไปไปนะอย่ามาบังหน้าร้านพี่นะ นี่คือสิ่งที่เขาขอนะท่านลองไปถามเขาดูสิเวลาคุณขอคุณขออะไรขอให้ขายดีเหรอ ไม่ใช่ก็ไหว้ผีก็บอกไปไปออกไปอย่ามาบังหน้าร้าน ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนะผมท่านจะได้รับข่าวดีนะครับข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มแต่มันฉุดอยู่ถ้ามันฉุดอยู่เราทำไงเราก็ไปไหว้พระนี่ครับไหว้เก้าวัดเก้าวาไปลอดใต้โบสถ์นะผมพบเหรียญพระไพรีพินาศก็ได้นะผมเหรียญพระปางสะดุ้งมารก็ได้ นะวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเป็นยังไงดวงชะตาของท่านเป็นไงหมุนไปเรื่อยๆ นะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย นะผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องมานั่งร้องไห้กระจองไงดวงไม่ดีเลยผมดวงไม่ดีไหนบอกดวงดี มันก็อย่างนี้แหละแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอย่างวันนี้มันดีอย่างพรุ่งนี้มันก็ร้ายวันนี้มันก็ดีอย่างพรุ่งนี้ก็ร้ายแล้วท่านจะทำยังไง แล้วท่านจะเป็นคนบ้าไหม <laughs> วันนี้ดีเย้อาจารย์พรุ่งนี้ร้ายเย้ เศร้าอาจารย์ตายแล้ว เอออาจารย์ไม่มีเงินแล้วผมเสร็จแน่ๆเลยอาจารย์ตายแล้วแน่ แล้วผมตายแน่ๆอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วผมมันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาวงล้อแห่งวัฏจักรหมุนไปเรื่อยๆแล้วปีนี้ตกตำแหน่งเจดีปีหน้าตกตำแหน่งคอขาดก็ได้นะ ปีมันขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปนั่งยึดติว่าฉันจะดวงเป็นยังไงแต่ว่าดูดวงก่อนว่าดวงชะตาของท่านเน้นพลังบวกก็ไว้ แต่ผมว่ามีเรื่องอะไรป้องกันท่านก็ป้องกันไว้ก่อนแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งม้าพยองคือเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา ครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีนะผมอย่าไปสนใจมันก็ต้องมีร้ายมีดีบ้างวันนี้ไม่ดีก็โอ้ขายไม่ได้ตายแน่ๆพรุ่งนี้โดนหวยกินโอ้ตายแน่ๆเครียดกันใหญ่เลย ผมมันมีดีมีร้ายท่านก็ต้องดูจังหวะดีๆดวงดีแล้วตกตำแหน่งดีลุย จัดหนักให้ เพราะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลพระราชาส่งมอบถ้วยทองด้วยบุญกุศลวาสนาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าไม่ต้องเร่งรีบฉันจะรวยฉันจะรวยจะรวยรวยรวยเอาเงินจุดไฟแล้วเผาไปเลย แบงก์กงแตก เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบรวยหรอกเดี๋ยวมันคนมันจะรวยแล้วมันรวยเองอ่ะท่านใจเย็นๆท่านทำช้าๆจะรวย ถ้าท่านใจร้อนจะเป็นหนี้ นะผมต้องดูดวงชะตาตัวเองว่าฉันจะตกตำแหน่งอะไรท่านดูสิบางคนเนี่ยใจร้อนเนี่ยนะผมไม่สนใจไม่ไม่ไม่เชื่อเรื่องดวงไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นทำมาเป็นหนี้สิบล้านร้อยล้าน นะผมเพราะฉะนั้นคนใจเย็นๆเรื่องดวง อย่าพึ่งนะช่วงนี้ตกตำแหน่งไม่ดีฉันทำช้าๆนะผมทำไปเรื่อยๆลงทุนน้อยๆกำไรเยอะๆเดี๋ยวรวยเอง เพราะฉะนั้นนะครับทำช้าๆสินะครับผมดวงชะตานี้ตกตำแหน่งดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้พัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้จะเกิดความคล่องตัวนะเมื่อถึงเวลาความคล่องตัวเนี่ย เราต้องลุยนะผมไม่กล้าไม่ได้ นะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีการเสี่ยงกันบ้างนะเสี่ยงที่จะย้ายที่ทำงานเสี่ยงที่จะโยกย้ายเสี่ยงที่จะขยับขยายเสี่ยงที่จะไปสู่แดนศรีวิไล นะผมเสี่ยงที่จะคบกับใครบางคนนะผมเพราะฉะนั้นสองเหรียญมันเกิดขึ้นใครบางคนกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆย้อนมันกลับไปหาเขาไปเลย นะผมจิตใจที่อ่อนโยนซึ่งบุญกุศลวาสนาจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่นะผมนะครับเรื่องราวต่างๆตกตำแหน่งยาจกรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินด้วยเรื่องราวต่างๆนำพาซึ่งความประสมเร็จแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาปีศาจมูมารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมโอกาสทองเข้ามาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วการที่จะส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองเข้ามาแปลว่าเทวดาเข้ามาส่งมอบเรื่องราวดีๆให้แก่ท่านเพราะฉะนั้นคนผีกลั่นแกล้งอย่าไปสนใจ นะผมให้ทำอะไรไม่ได้มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรานะครับผู้ใดที่ทำให้เราเกิดความเร่าร้อน นะครับคนนั้นแหละเจ้ากรรมนายเวรนะครับเราก็ปล่อยไปความเร่าร้อนเดี๋ยวมันก็หายไปเอง นะครับผมปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่นะครับในช่วงชะตามีแต่ปัญหาต่างๆต้องรีบปล่อยวางนะครับอย่าไปสนใจอะไรมากนะครับและสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับผมหนึ่งคำถามสองร้อยบาทหมอซันส่งคลิปให้ถ้าไม่มีคำถามการงานการเงินความรักนะครับผมโดยรวมส่งคลิปให้สี่นาทีสี่ร้อยบาทนะครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ